สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow with Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำกล้วยปิ้งไส้ทะลักกันค่ะ เป็นกล้วยปิ้งนะคะ แล้วก็มีไส้มะพร้าวอ่อนแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้นค่ะ เป็นอะไรที่น่าทานมากๆ แล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการขูดมะพร้าวอ่อนของเราก่อนเลยนะคะ วันนี้เราใช้มะพร้าวนะคะสองลูกนะ เนี่ยค่ะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอขูดเสร็จแล้วเราก็จะพักตัวมะพร้าวของเราไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลโตนดลงไปนะคะ สองร้อยกรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบกรัม เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ หัวกะทินะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ พอเราใส่หัวกะทิลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวใบเตยค่ะ สัก สามถึงสี่ ใบฉีกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คนนะคะให้ตัวน้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือนะ เนี่ยค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็ยังคนต่อไปนะคะ คนจนเดือดประมาณนี้เลยค่ะ พอเขาเริ่มเดือดนะคะ เราจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวส่วนผสมของเราจะล้นออกมาข้างนอกนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ตัวน้ำตาลนะคะ เหนียวประมาณนี้ค่ะ ก็พอแล้ว สำหรับความเหนียวความหนืดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ สำหรับเราหนืดประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นตัวเขาจะข้นลงอีกค่ะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำตัวน้ำเชื่อมของเรานะคะ ไปกรองบนตะแกรงตาถีบแบบนี้ เพื่อกรองเศษใบเตยออก แล้วก็กรองเศษที่มากับน้ำตาลนะคะ เผื่อว่ามีเศษอะไรที่ไม่สะอาดเราจะได้กรองเขาออกไปเลยเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัวน้ำราดของเราไว้ก่อนนะคะ เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อน จากนั้นนะคะนำตัวมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้นะคะ สองลูกหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สามสิบ กรัม เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขากระจายตัวดี จากนั้นนะเราก็จะนำน้ำมะพร้าวค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมของเราตลอดเลยนะคะ คนจนกว่าน้ำจะงวดดีเลย นี่ค่ะ พอน้ำงวดประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วเรานะคะก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็ยกส่วนผสมของเราออกจากความร้อน พักเขาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของกล้วยนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีนะคะ เราจะใช้ห่ามนะ ไม่ใช้สุกนะคะ ก็คือยังมีสีเขียวๆติดอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราเอาไปปิ้งเขาจะได้ไม่ฝาดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกล้วยของเรากันก่อนนะคะ ก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็ ปอกให้สะอาดเลยค่ะ พอเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นกล้วยค่ะ กล้วยนะคะ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เราจะหั่นเขาเป็นสามชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราหั่นเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เสียบลงไปแบบนี้ค่ะ เสียบตามภาพเลยนะคะ เราจะเสียบแค่สามชิ้นค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยของเรานะคะ ไปปิ้งค่ะ เราจะนำเขาไปปิ้งบนไฟอ่อนนะคะ กลับไปกลับมา จนกว่าจะได้นะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีตรงไหนดำก็ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราได้กล้วยปิ้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามาใส่ในถุงแบบนี้ค่ะ หาภาชนะหรือว่าอุปกรณ์นะคะ จะเป็นสากเป็นที่รีดแป้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ บี้เขาเบาๆนะคะ ให้เป็นแบนๆค่ะ ไม่ต้องกดลงไปจนเละนะคะ แค่กดลงไปให้เขาแบนๆแบบนี้ก็พอค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำเขาไปฝานอีกนะคะ ผ่ากลางเพื่อให้มีช่องในการใส่ตัวไส้ของเราเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะ จากนั้นเราก็นำเขามาผ่ากลางแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะได้มีช่องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ ตอนนี้กล้วยของเราก็มีช่องตรงกลางแล้วนะคะ สำหรับใส่ไส้ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำไส้มะพร้าวอ่อนที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ตามชอบนะคะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เขาจนเสร็จเลยนะคะ พอเราใส่เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็นำตัวน้ำเชื่อมนะคะ นี่ที่เราเคี่ยวไว้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นดีแล้ว จะเห็นได้ว่าพอเขาเย็นตัวเขาก็จะหนืดขึ้นมาอีกนิดหน่อยค่ะ ราดลงไปเลย ตัวน้ำเชื่อมนี่กันราดได้ตามชอบเลยนะคะ จะเอาฉ่ำแค่ไหนชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยปิ้งไส้ทะลักของเราเป็นไงคะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับใครนะคะที่มีเทศกาลเราก็ชอบไหว้กล้วยไหว้มะพร้าวเนาะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไร ลองเมนูนี้ดูนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ สำหรับใครที่จะทำขาย บอกได้เลยค่ะว่าลูกค้าติดใจแน่นอน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ